ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตสี่ ทางโรงเรียนบ้านวังไทรขอนำเสนอข้อมูลทั่วไป เป็นข้อมูลสถานศึกษาที่มีรายละเอียดดังต่อไปนี้ โรงเรียนบ้านวังไทรตั้งอยู่เลขที่ ห้าสิบหก หมู่ สอง ตำบลวังไทร อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตสี่ โรงเรียนบ้านวังไทรเป็นโรงเรียนขนาดกลาง เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สามร้อยหกสิบเก้า คน มีจำนวนห้องเรียนทั้งหมด สิบสี่ ห้องเรียน มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบเก้า คน โดยมีนางจิราพรวนสันเทีย ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา มีนางสาวสุธิตาถึงนาค ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา ทำหน้าที่เป็นผู้นำการบริหารงานตามนโยบายและโครงการต่างๆ ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ โดยเฉพาะโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ทั้งนี้ทางโรงเรียนบ้านวังไทรได้เล็งเห็นว่าการพัฒนานักเรียนให้มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ เป็นคนที่สมบูรณ์ทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจ มีคุณธรรมจริยธรรม เป็นคนดี มีวินัย มีทักษะความสามารถในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ห่างไกลจากยาเสพติด สื่อลามกอนาจาร การพนัน และการทะเลาะวิวาท ซึ่งเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงในรูปแบบต่างๆ ที่ส่งผลกระทบต่อสังคมและประเทศชาติ ทางโรงเรียนบ้านวังไทรได้ตระหนักถึงปัญหาดังกล่าว จึงได้ดำเนินการตามโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ซึ่งเป็นรูปแบบของการดำเนินงาน การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด และปัญหาพฤติกรรมไม่พึงประสงค์แบบองค์รวมในสถานศึกษา โดยเริ่มจากกิจกรรมห้องเรียนสีขาว ดำเนินการโดยนักเรียนแกนนำประกอบไปด้วยแกนนำสี่ฝ่าย อันได้แก่ ฝ่ายการเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายกิจกรรม และฝ่ายสารวัตรนักเรียน ร่วมกันพัฒนาสู่การเป็นสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ภายใต้ยุทธศาสตร์ ห้า มาตรการ ได้แก่ หนึ่ง มาตรการด้านการป้องกัน สอง มาตรการด้านการค้นหา สาม มาตรการด้านการรักษา สี่ มาตรการด้านการเฝ้าระวัง และ ห้า มาตรการด้านการบริหารจัดการ ซึ่งมีรายละเอียดในแต่ละมาตรการดังต่อไปนี้ มาตรการที่หนึ่ง มาตรการด้านการป้องกัน โดยโรงเรียนบ้านวังไทรได้มีการดำเนินงานโดยแบ่งออกเป็นสี่หัวข้อดังต่อไปนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง สถานศึกษาดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โดยโรงเรียนบ้านวังไทรได้ดำเนินงานให้เป็นห้องเรียนสีขาวทุกห้องเรียน เป็นจำนวนห้องเรียนทั้งหมด สิบสี่ ห้องเรียน โดยมีผลการดำเนินงานตามเกณฑ์ห้องเรียนสีขาวอยู่ในระดับดีเด่นทั้ง สิบสี่ ห้องเรียน คิดเป็นร้อยละร้อย หนึ่งจุดสอง สถานศึกษาจัดทำประกาศและมอบรางวัลเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวระดับดีเด่น ทางโรงเรียนบ้านวังไทรได้จัดทำประกาศมอบเกียรติบัตรให้กับห้องเรียนที่มีผลการดำเนินงานอยู่ในระดับดีเด่น ในสัปดาห์สุดท้ายของทุกเดือนตลอดปีการศึกษา นับเป็นจำนวนครั้งได้ไม่น้อยกว่า แปด ครั้งในหนึ่งปีการศึกษา หนึ่งจุดสาม สถานศึกษามีการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เจ็ด มาตรการ โดยทางโรงเรียนบ้านวังไทรมีขั้นตอนการดำเนินงานครบทั้ง เจ็ด ขั้นตอนดังต่อไปนี้ หนึ่ง มีการกำหนดนโยบายสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นลายลักษณ์อักษรอย่างชัดเจน และได้มีการประกาศให้ทุกภาคส่วนได้รับทราบและรับรู้โดยทั่วกัน สอง มีการบริหารจัดการในสถานศึกษา โดยแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เพื่อให้ทราบถึงหน้าที่และนโยบายแนวทางปฏิบัติอย่างชัดเจน และยังมีการจัดทำประกาศให้โรงเรียนบ้านวังไทรเป็นเขตปลอดบุหรี่ตามกฎหมาย เพื่อชี้แจงแนวทางปฏิบัติให้ทุกคนได้รับทราบอย่างชัดเจน สาม มีการจัดสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการเป็นสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เช่น มีการติดป้ายเป็นเขตปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บริเวณทางเข้าออกโรงเรียน บริเวณทางเข้าออกอาคาร และตามจุดเสี่ยงต่างๆ เป็นต้น สี่ มีการสอดแทรกเรื่องบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในการจัดการเรียนการสอนของกลุ่มสาระการเรียนรู้รายวิชาต่างๆ เป็นต้น ห้า การมีส่วนร่วมของนักเรียนในการขับเคลื่อนสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดยส่งเสริมให้นักเรียนมีส่วนร่วมในทุกขั้นตอนของการดำเนินงาน ตั้งแต่ขั้นตอนของการวางแผน ขั้นตอนการสร้างความตระหนัก และสร้างองค์ความรู้ ตลอดจนถึงขั้นตอนรณรงค์และการเผยแพร่ความรู้ หก มีการดูแลช่วยเหลือนักเรียนไม่ให้สูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อย่างเป็นระบบ เริ่มตั้งแต่กระบวนการคัดกรองและติดตามนักเรียนกลุ่มเสี่ยงอย่างสม่ำเสมอทุกภาคเรียน และนำกระบวนการดูแลช่วยเหลือการให้คำปรึกษาให้สำหรับนักเรียนที่มีปัญหาและมีภาวะสุ่มเสี่ยง เจ็ด มีการจัดกิจกรรมร่วมกันระหว่างสถานศึกษากับชุมชน อาทิเช่น การประชุมเพื่อวางแผนในการป้องกันร่วมกับผู้นำชุมชน ผู้ปกครองและนักเรียน มีกิจกรรมอบรมให้ความรู้ร่วมกับหน่วยงานต่างๆ ทั้งทางเทศบาล วัด สถานีตำรวจ และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล รวมไปถึงมีการจัดกิจกรรมรณรงค์สร้างความตระหนักถึงพิษภัยของบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในชุมชนให้ได้รับทราบ เป็นต้น หนึ่งจุดสี่ สถานศึกษามีการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน และการทะเลาะวิวาท และมีการรายงานผลการจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ ไม่น้อยกว่า เจ็ด กิจกรรม อาทิเช่น หนึ่ง กิจกรรมรณรงค์วันต่อต้านยาเสพติด สอง กิจกรรมวันงดสูบบุหรี่โลก สาม กิจกรรมการแสดงละครสอดแทรกและให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติด สี่ กิจกรรมการแข่งขันกีฬาต้านภัยยาเสพติด ห้า กิจกรรมการเข้าค่ายคุณธรรม หก กิจกรรมส่งเสริมสุขภาพจิต สุขภาพใจ ห่างไกลยาเสพติด เจ็ด กิจกรรมลูกเสือต้านภัยยาเสพติด แปด กิจกรรมผลิตสื่อสร้างสรรค์เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก เป็นต้น มาตรการที่สอง มาตรการด้านการค้นหา โดยทางโรงเรียนบ้านวังไทรได้มีการดำเนินการแบ่งออกเป็น สาม หัวข้อดังต่อไปนี้ สองจุดหนึ่ง สถานศึกษามีข้อมูลนักเรียนรายบุคคลที่เป็นปัจจุบัน โดยจัดทำแบบสรุปข้อมูลนักเรียนรายบุคคล เอส ดี คิว และมีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งภาคเรียนที่หนึ่งและภาคเรียนที่สอง สองจุดสอง สถานศึกษามีการคัดกรองจำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด และกลุ่มค้า โดยมีการดำเนินการคัดกรองนักเรียนทุกคนในภาคเรียนที่หนึ่งและภาคเรียนที่สอง โดยมีแผนภูมิแสดงกระบวนการดำเนินงานตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างชัดเจน และจัดทำแบบบันทึกการคัดกรองนักเรียนเป็นรายบุคคล ทั้งภาคเรียนที่หนึ่งและภาคเรียนที่สอง เพื่อวิเคราะห์ผลและส่งต่อให้ผู้บริหารได้รับทราบ สองจุดสาม สถานศึกษามีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติดในระบบคาตัส โดยมีการสรุปรายงานเป็นประจำทั้งสองภาคเรียน มาตรการที่สาม มาตรการด้านการรักษา โรงเรียนบ้านวังไทรได้มีการดำเนินงานโดยแบ่งออกเป็นสองหัวข้อดังต่อไปนี้ สามจุดหนึ่ง สถานศึกษามีนโยบายในการบำบัดรักษาและส่งต่อหน่วยงานสาธารณสุข และหน่วยงานอื่นๆ โดยโรงเรียนบ้านวังไทรมีขั้นตอนการดำเนินงาน ห้า ขั้นตอนดังต่อไปนี้ หนึ่ง มีการกำหนดนโยบายการบำบัดรักษา และส่งต่อหน่วยงานในสังกัดสาธารณสุขที่ชัดเจน สอง มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานการบำบัดรักษาฟื้นฟูผู้เสพยาเสพติด สาม มีการกำหนดขั้นตอนการดำเนินงานการบำบัดรักษา โดยจัดทำแผนภูมิแสดงกระบวนการดำเนินงานตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน สี่ มีเครือข่ายในการบำบัดรักษาและส่งต่อ โดยได้จัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลวังไทร ห้า มีการรายงานผลการดำเนินงานเป็นลายลักษณ์อักษรอย่างสม่ำเสมอทุกภาคเรียน สามจุดสอง สถานศึกษามีคลินิกเสมารักษ์หรือจิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา โดยมีแนวทางการดำเนินงานตาม ห้า ขั้นตอนดังต่อไปนี้ หนึ่ง มีการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์โดยจัดทำเป็นประกาศจัดตั้งอย่างชัดเจน สอง มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์ สาม มีการกำหนดขั้นตอนการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์อย่างเป็นลำดับ และยังเพิ่มช่องทางในการติดต่อกับคลินิกเสมารักษ์โดยการเปิด เฟซบุ๊ก แฟนเพจ เพื่อรับเรื่องร้องเรียนปัญหายาเสพติด และยังช่วยในการประชาสัมพันธ์สื่อให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติดได้เป็นอย่างดี สี่ จัดทำบันทึกการให้คำปรึกษา เพื่อเป็นการรวบรวมข้อมูลประมวลผลและวิเคราะห์ผลต่อไป ห้า มีการจัดทำรายงานผลการดำเนินงานอย่างเป็นปัจจุบันและสม่ำเสมอ มาตรการที่สี่ มาตรการด้านการเฝ้าระวัง ทางโรงเรียนบ้านวังไทรได้มีแนวทางการดำเนินงานโดยแบ่งออกเป็นสองหัวข้อดังต่อไปนี้ สี่จุดหนึ่ง สถานศึกษามีตู้เสมารักษ์หรือช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ในการรับเรื่องร้องเรียนหรือข้อมูลข่าวสารต่างๆ โดยมีการดำเนินงานตาม ห้า ขั้นตอนดังต่อไปนี้ หนึ่ง มีการจัดตั้งตู้เสมารักษ์และเปิดเพจ เฟซบุ๊ก คลินิกเสมารักษ์เพื่อรับเรื่องร้องเรียนต่างๆ สอง มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์ สาม มีการกำหนดขั้นตอนการดำเนินงานตู้เสมารักษ์และคลินิกเสมารักษ์โดยแสดงเป็นแผนผังอย่างชัดเจน สี่ มีการจัดทำบันทึกการรับเรื่องปัญหายาเสพติดและการสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน และการทะเลาะวิวาทอย่างสม่ำเสมอ ห้า มีการรายงานผลการดำเนินงานในการแก้ไขปัญหาเรื่องต่างๆ ให้ผู้บริหารได้รับทราบ สี่จุดสอง สถานศึกษาดำเนินการจัดตั้งชุมนุมเสมารักษ์ป้องกันยาเสพติด โดยได้ดำเนินการตาม ห้า ขั้นตอนดังต่อไปนี้ หนึ่ง ได้ดำเนินการจัดตั้งชุมนุมเสมารักษ์ป้องกันยาเสพติด โดยมีประธานนักเรียนเป็นผู้ยื่นแบบเสนอขอเปิดชุมนุมต่อผู้บริหาร และมีการแต่งตั้งครูที่ปรึกษาชุมนุม และคณะกรรมการชุมนุมเสมารักษ์ป้องกันยาเสพติดเพื่อทำหน้าที่ในการป้องกัน ส สอง มีการรับสมัครนักเรียนเข้ามาเป็นสมาชิกชุมนุมเสมารักษ์เพื่อเป็นแนวร่วมในการป้องกันปัญหายาเสพติด สาม มีการดำเนินกิจกรรมของชุมนุมเสมารักษ์โดยจัดทำเป็นโครงการและมีการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง สี่ จัดทำบันทึกการจัดกิจกรรมเพื่อนำผลมาใช้ในการวิเคราะห์หาแนวทางในการป้องกันแก้ไขปัญหาต่อไป ห้า จัดทำสรุปการจัดทำกิจกรรมเพื่อพัฒนาต่อยอดการจัดกิจกรรมในครั้งต่อไป มาตรการที่ ห้า มาตรการด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านวังไทรได้มีมาตรการการบริหารจัดการ โดยแบ่งออกเป็น ห้า หัวข้อดังต่อไปนี้ ห้าจุดหนึ่ง สถานศึกษามีนโยบาย ยุทธศาสตร์ และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยมีขั้นตอนการดำเนินงานครบทั้ง สี่ ขั้นตอนดังต่อไปนี้ หนึ่ง มีการกำหนดนโยบายการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาอย่างชัดเจน สอง มีการกำหนดยุทธศาสตร์ วิสัยทัศน์ ภารกิจ เป้าประสงค์ และแผนงานโครงการอย่างชัดเจน เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินงาน สาม มีการกำหนดมาตรการในการลงโทษ โดยจัดทำประกาศอย่างชัดเจน และมีการสร้างขวัญกำลังใจสำหรับผู้ที่ทำความดีโดยการมอบเกียรติบัตรและทุนการศึกษาอย่างสม่ำเสมอ สี่ มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานทั้งสามระดับ ได้แก่ คณะกรรมการอำนวยการ คณะกรรมการดำเนินงาน และคณะกรรมการห้องเรียนสีขาว ห้าจุดสอง ในการดำเนินงานสถานศึกษาสีขาว มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน และมีห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยมีการดำเนินงาน สี่ ขั้นตอนดังต่อไปนี้ หนึ่ง มีห้องปฏิบัติงานเพื่อประชุมวางแผนและหาแนวทางร่วมกัน ในการปฏิบัติงานในโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข สอง มีการแต่งตั้งคณะกรรมการรับผิดชอบตามภาระงานที่ได้รับมอบหมาย สาม มีการกำหนดขั้นตอนการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ ห้า มาตรการอย่างชัดเจน สี่ มีการจัดทำบันทึกการใช้ห้องปฏิบัติการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดอย่างสม่ำเสมอ ห้าจุดสาม สถานศึกษามีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับภาคีเครือข่าย โดยทางโรงเรียนบ้านวังไทรได้มีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับภาคีเครือข่ายหน่วยงานต่างๆ ไม่น้อยกว่า สี่ เครือข่าย ได้แก่ หนึ่ง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลวังไทร สอง สถานีตำรวจภูธรหนองสาหร่าย สาม เครือข่ายผู้ปกครอง สี่ องค์กรบริหารส่วนท้องถิ่นเทศบาลตำบลวังไทร ห้าจุดสี่ สถานศึกษามีการดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายที่ทำ เอ็ม โอ ยู ทั้ง สี่ เครือข่ายดังต่อไปนี้ หนึ่ง กิจกรรมอบรมให้ความรู้ร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลวังไทร สอง กิจกรรมร่วมกับสถานีตำรวจภูธรหนองสาหร่าย สาม กิจกรรมประชุมผู้ปกครองร่วมกับเครือข่ายผู้ปกครองโรงเรียนบ้านวังไทร สี่ กิจกรรมร่วมกับเทศบาลตำบลวังไทรในการจัดทำแผนงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ห้าจุดห้า สถานศึกษามีการกำกับติดตามประเมินผลและรายงานผลการดำเนินงานอยู่เสมอ โดยมีขั้นตอนการดำเนินงาน สี่ ขั้นตอนดังต่อไปนี้ หนึ่ง แต่งตั้งคณะกรรมการกำกับติดตามการดำเนินงานสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข สอง มีการกำหนดปฏิทินการกำกับติดตามประเมินผลอย่างต่อเนื่อง สาม มีการจัดทำบันทึกการกำกับติดตามประเมินผลการดำเนินงานอยู่เสมอ สี่ มีการรายงานผลการดำเนินงานต่อผู้บริหารอย่างต่อเนื่อง จากที่กล่าวมาทั้งหมดนี้เป็นการดำเนินงานร่วมกันจากทุกภาคส่วน ภายใต้ยุทธศาสตร์ ห้า มาตรการ เพื่อทำให้โรงเรียนบ้านวังไทรพัฒนาไปสู่การเป็นสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขอย่างสมบูรณ์ และที่สำคัญไปกว่านั้น คือเป้าหมายในการพัฒนานักเรียนให้มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์เป็นคนที่สมบูรณ์แบบทั้งร่างกาย ความคิดและจิตใจ มีทักษะความสามารถที่เหมาะสมกับยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และการอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข